สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทางช่อง วันนี้แม่ครัวพารวยอยู่ในวัดอยู่เด้อค่ะ มื้อนี้แขกพระอาจารย์ แขกปู่ 40 หลายเด้อค่ะ มื้อนี้เบิ่งรถเด้อค่ะ เอา ไผอยากเปิดดวงกับปู่ 40 เด้อค่ะ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ เอา โทรมาหาแม่ครัวได้ทุก 24 ชั่วโมงเด้อค่ะ เบอร์แม่ครัวกะ 098 568 1108 นี่คือเบอร์แม่ครัวเด้อค่ะ ญาติโยมมาเปิดดวงนำพระอาจารย์ มื้อนี้นำปู่ 40 หลายเนาะค่ะ เอา ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัว สาธุ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ FC เอา มื้อนี้ได้ยินข่าว มีข่าวดีค่ะ พระอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปู่ 45 เพิ่นเดินทางมาหาปู่ 40 ขวัญใจ FC เด้อค่ะ ขวัญใจ FC เด้อค่ะ ปู่ 45 หรือว่า อ.ต้นเศรษฐี มื้อนี้เดินทางมาหาปู่ 40 มื้อนี้แม่ครัวสิพาไปติดตามแนวทางของพระอาจารย์ อ.ต้นเศรษฐีนะคะ ไปกราบนมัสการพร้อมๆ กันเนาะค่ะ
เอา กราบนมัสการครับผม
กราบ
โอ้ย ตื่นเต้นอยู่เนาะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
ตื่นเต้นตัวอาจารย์เดินทางมาเยี่ยมมายามเนาะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตัว โอ้
พี่ละกับพี่โจพี่เราก็เจียงไว้เนี่ย
บอกกันพระอาจารย์มามีหัวเลย
ถึงอาจารย์มาได้หัวแล้วแหละ
โอ้ย
อาจารย์มีอารมณ์ดีเนาะ
โอ้ยเนาะ
บ่ได้โศกได้เศร้าอย่างนี้อาจารย์มาอารมณ์ดี
โอ้ย โอ้ยเนาะ
เอาพี่น้อง ใจเย็นๆ เด้อ อยากได้แนวทาง แต่ของผม แต่ของผมมีหลักฐานนี่ครับ โอ้ ของผมมีหลักฐานนี่เลข อันเลขอาจารย์ผมมีหลักฐานอยู่
มีช่องยูทูบมาขอไทย
เขาเรียงเขาล่าบันโอ้ยหัวหล่ออายุ
เนี่ย
ต่ออายุตั้งบัด
คันไทยก็พระนี่อ๋อแค่นี้อ๋อมาพอดีเลยบาดนี้ถึงไหนฮะเนี่ย
หมูหมี
อ่า
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยหูไหนไหนว่าปูมานี่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออโอ้
แม่ครัวมันยังคือมีแต่หัว
แข็งแรงไม่รู้ไม่หนีมาไม่หนีมาว่าเวียนนะ
โอ้ยเอาละเอาละพระอาจารย์
แต่หัวซื้อกับ2 นาทีแล้วนี่
เอาไม่ค่อย
โอ้ยก็ไปได้จากหัวเนาะ
โอ้ยมัน
เอายังบ่เศร้าอีกอยู่
เอาปู่เป็นหยังคือมีแต่หัวเจ้าค่ะ
อารมณ์ดีพ่อใหญ่เพชร
โอ้
พ่อใหญ่เพชรมันให้โชคให้ลาภ
เปิดอีก
กราบนมัสการครับปู่
เอามา
โอ้
มาลำมารวยน้ำกัน สวัสดีปีใหม่สุภูสุคนเด้อ
ค่ะสาธุค่ะปู่
ปีใหม่ ปีใหม่เราเป็นเทวดาคนใหม่เป็นคนใหม่โอ้เป็นเทวดาว่าแม่นคน
ค่ะ
ปู่จำพรรษาอยู่ไสก่อนครับปู่
อุดรธานี
อุดร
อยู่อุดรธานี เมื่อกี้ออกพรรษาแล้วขึ้นไปหนองคาย
ครับ
แล้วก็ไปภูทอก ไปบึงโขงหลง ไปภูพาน
ครับ
กลับมาสกลแล้วก็มานั่งอยู่วัดปู่ 40 มื้อนี้ <laughs> มันหนาวแห้งบ่ไหวอยู่ทั้งเขา หนาวจนสั่นโอ้ย
มื้อนี้ปู่ก็อารมณ์ดีเนาะค่ะ
เออ มาติดตามแนวทางกันเนาะ
ครับ
นะ ปู่ขันอยู่ไกลก็ให้คือเก่าหั่นล่ะ ให้สุผู้สุคน ให้สิ่งที่ดีที่สุดคือให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันสุผู้สุคนเนาะ
ค่ะสาธุค่ะปู่
เพราะฉะนั้นรางวัลที่หนึ่งต้องหลายใบจังสิได้
จะเป็นกำกับบ่ถือ
เออ อันนี้งวดที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
อะเอาบนหรือเอาล่างล่ะ
1
เอาสรุปเลยบ่
สรุปเลยครับปู่
ฮะ
เอาสรุปตัวโดนๆมาพ้อกันแค่นึง
ว้ายแม่นบ่
สิบ่ได้เที่ยวมาอีกอะบ่มาไกลอยู่เนาะ
ของอาจารย์เอาบนล่างเลยเนาะ เอาแขนๆหรือเอาจังไหน
โอ้ย เอาให้ถืกโลด จะไปว่าแขนเถาะ
เอาก็บอกว่า
เอาให้ปังโลด
แม่นอยู่เด้ โชคที่ดีคือรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาโลดรางวัลที่หนึ่งโลด เอาเลขวิ่งนำเนาะ
ครับปู่
เอารางวัลที่หนึ่ง เอาแขนๆโลด ของอาจารย์มักแขนๆ
เป็นหยังยังบ่แล้วครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย ปู่เป็นหยังเนาะบาดเนี่ย
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีก็
จะได้โชคกับพี่น้อง ปู่อารมณ์ดี
โอ้ย หัวเราะตัวหนังสือนี่ไป
โอ้
เอา
ยังบ่แล้วครับ
เอา ธรรมดาละ
เอานะครับโดนๆพี่น้องนะครับปูอารมณ์ดี
โดนๆ วิ่งบน
เขาละละงวด
อันนี้สูตรร่วมทั้งเลขซ่องประมูลก็ร่วมนี่รถเนาะ
ครับปู
เลขพิชิตความรวยก็ร่วม เห็นบ่เลขพิชิตความรวยก็ร่วมซองประมูลบนซองประมูลล่าง รวมสูตรอาจารย์
คัดโตถูกมาลงในนี้เลย
แคนชุดเดียว
ครับผม
ข้างบน ข้างบนสายรูดสายวิ่งนะ
มาคัดปู
สายรูดสายวิ่ง เม็ดเดียวแคนแคน
ทั้งไห้ทั้ง
เม็ดเดียวแผ่นๆอยู่หลักหน่วยได้อหา
บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าอาจารย์ยังบ่ร่วมสูตร โอ้ของพ่อเพชรมีสูตรร่วมบนเหรอวะหลักหน่วยจิ ฮะแม่นบ่ ข้างบน
นี่
ข้างบนหาหลักหน่วยบ่
หาหลักหน่วย
ว้ายของอาจารย์5 หลัก 10
มันจะบ่หาหาซะบ่
ของอาจารย์ตัวนี้นี่เนี่ยเอาแกนแกนลวดบน
ครับ
บ่ต้องหลายตัว
ค่ะอาจารย์
นี่
บ่หน่อยคู่สามตัวมันชุดเดียวมันบ่ได้เป็นคู่ เนี่ย
752
เนี่ย ชุดเดียวข้างบนน่ะ เนี่ย
52
52เม็ดเดียวเลย
ครับ
เอาสองอยู่หลักหน่วยบ่ค่ะ
เออสองอยู่หลักหน่วยนะของอาจารย์
หน่วย
เนี่ย
หลัก 10ปูอะ
แมนแมนถ้าให้ชอบหลักหน่วยเด้อขีดไว้ให้สอง สองหลักหน่วยตัวเดียวของอาจารย์สองหลักหน่วย
สอง
เนี่ยโอ้ปากกาลืมไปว่าใส่ทั้งพี่สองหลักหน่วย เม็ดเดียวเลยของอาจารย์กินแคนใครไม่ชอบเลข5นะ
อีหยังหันบ่พ่ออีหยังบนบ่บนอย่างเดียวบ่นอกบ่นอกบ่หัน
บน
บอกพ่อ
บน
โอ้ย
เอ้าข้าหัวเราะอยู่
ข้าหัวไปเขียนไปทั่วทิศทั่วแดนเด้
อันนี้วงกลมให้ FC เลย
ครั้งเดียวได้นะปู
งวดแรกที่เรามาเจอกัน
ครับผม
เอาแขนแขนเลย
นี่ละปู
แขนเลย
จะสองหาว่านบ่มีได้ว่าน ได้มาได้หา
สองหาว่าต้องซื้อ
คือ52
52อย่างเดียว52อย่างเดียวสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
เพราะว่าคนงบหน่อยเนี่ยงบหน่อยก็ต้องเอาตัวตรงเนาะ
ครับ
ค่ะ
72ในบ่ปู
72ว้าย
สองหลักหน่วยสองหลักหน่วยได้ปู
72มันก็บ่ได้แล้วเนาะ6 ล้าน72มันก็ <laughs> บ่ได้6 ล้านแล้ว72มันน่าสิไปยังไงแล้วแต่ว่าผู้ใดที่ชื่นชอบ นี่ละนี่ละ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆไม่ต้องกลับ นี่คือร่วมให้เลยเนี่ย
ครับ
ร่วมให้เลยนี่คำว่าท่านร่วมสายหลุดสายวิ่งเนี่ยก็ร่วมให้แล้วนี่ นี่หลักหน่วยสองหลัก 10 5เนี่ยข้างล่างได้บ่นี่ข้างล่าง ข้างล่างเอาแขนแขนเม็ดเดียวแล้วเนาะหรือเอาสองเอาสอง
ตัวถูกตัวถูกไปเลยปู
เอาตัวถูกเลยนี่
ครับ
เนาะ FC สิบ่ได้ผิดหวัง ล่าง วิ่ง
ปูอารมณ์ดีป่านนี้ถือแน่นอน
ถืออยู่ วิ่งนะ ล่างวิ่ง
งวดมื้อหนึ่งปู่ให้ 16
61
16 ให้ผม
เฮ้ย 61
อย่าเถียงกัน
เถียงตัวบาดของเพิ่นมันจะออก 25 บาดนี้
เป็น 52 คือ 25
เฮ้ย ข่อยให้เจ้า 61 ตัวเดียวข่อยวงกลมให้เจ้า แต่ว่าผู้อื่นข่อยให้ 16
นั่น
ข่อยให้เจ้าข่อย 61 ตัวผู้อื่นข่อยให้ 16
สูสีกันค่ะว่า
เออ เอาก็คือเก่าหั่นนะ
ค่ะ
มันก็ต้องกลับกัน
มันก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะค่ะพระอาจารย์
งวดนี้บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ คันออกตัวกลับบ่แม่นเลขอาจารย์
ถือว่าบ่ถืก
ถือว่าบ่ถืก <laughs> คันออกตัวกลับ ข้างล่าง
เนาะ แม่นบ่พระอาจารย์
ข้างล่าง
ลืมแล้วว่ะ
นะ
ลืมตัวแล้วบัดนี้
ข้างล่างก็มักหาอยู่ แต่ว่าเอาตัวนี้โลด มันจังบ่คือผู้อื่น
ศูนย์
ศูนย์โลด
ครับผม
แม่นครับ อย่าไปเอากระตามกระแส
บ่ ของอาจารย์มันกระเด็นอยู่ แต่ว่าก็ตัวนี้เป็นร่วมสูตรแล้ว
คัดมาแล้วเนาะปู่
คัดมาแล้ว
ครับ
มื้อนี้คิดจังได๋ก็ต้องพ้อ FC พ้ออีหลี เพราะมื้อนี้ต้องพ้อ YouTube แน่นอน พ้อมหาเศรษฐี เอาจังได๋ เอาสองชุดหรือเอาชุดเดียวบัดนี้
เอาชุดเดียวมันออกเน้นๆ พระอาจารย์
ตัวรองก็นำก็ได้ปู่นะ
เอาชุดศูนย์เน้นตัวหนึ่ง แล้วเอาตัวรองตัวหนึ่ง
เอาครับผม
เออ เนาะ
โอเคค่ะ เอาเลยค่ะพระอาจารย์
เอา
จัดเลย ให้ถืกใจ FC โลดค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
เอาตัวรองไปก่อนซั่น ตัวรองตรงๆ ไม่ต้องกลับ เนี่ย ตัวรอง
95
ตรงๆ ไม่ต้องกลับเด้อ ตัวรองนี่นี่
ค่ะ
ตรงๆ ไม่ต้องกลับ เนี่ย โอ้ บาดนี้ของจริงเนี่ยบาดนี้
ของจริงบ่ปู่
โอ้ ยานแล่นขึ้นบนเนี่ย
ศูนย์นี่บ่ครับ
052 มั้ง
บ่ มันสิอยู่ล่างล่ะครับ น้ำบ่ไหลขึ้นโน่นหรอก
052 โอ้
ให้ล่างก็อยู่ล่างล่ะครับ
อันนี้ 95 มานี่ก็คือเก่า เม็ดเดียวแข็งแกนอีกละ เอ๊ะ ศูนย์หลักสิบ นี่ศูนย์หลักหน่วยวะ สูตรพิชิตความรวยมัน 90 เอาศูนย์อยู่หลักสิบดีกว่าเว้ย เนี่ย 90 05
มา มาแล้ว
คิดในใจถืกปั๊บเลย
เม็ดเดียว 05 เม็ดเดียวเนาะ
เม็ดเดียวมา 5 บน 5 ล่าง เม็ดเดียวแข็ง
5 บน 5 ล่างนะครับ วิ่งศูนย์ครับ วิ่งล่าง ครับปู่
แต่ว่าบ่แน่ใจเด้อ อันหลักสิบนี่ เพราะว่าสูตรพิชิตความรวยนี่
ครับ
ได้ 9 กับ 0 ก็เลยกลายเป็น 9505 แม่นบ่
กลับตัวไว้ด้วยเนาะค่ะ
9505 เรียกพิชิตความรวยน่ะนะ ไม่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่งจะหลุดงวดเมื่อกี้งวดแรก
ครับ
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ก็เลยได้ 90 มาจับใส่นี่เลข 5 เพราะ 5 บน 5 ล่าง
ครับ
5 บน 5 ล่าง แต่ถ้าใครไม่มี 52 หรือว่าได้ 50 หรือเอาไปรวมกันอย่างนี้ก็ได้นะ 752 750 เนี่ย 702 502 950 แค่นี้ เป็นเลขรางวัลได้
ค่ะ
ครับ
แต่อาจารย์ไม่ให้มากขนาดนั้นหรอก อาจารย์ให้แค่แขนๆ ลวด แขนๆ ลวด เพราะว่าปีใหม่สิได้มีเงินแสนเงินล้านกัน
ครับปู่ สาธุปู่
สิได้มีเงินแสน
บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวเนาะปู่เนาะ
แม่น แขนๆ ลวด
โอ้ ครับ
แขนๆ เลย เนี่ย บ่ตรงเลขดังพี่น้อง
บ่ต้องไปตามกระแสเนาะปู่
แต่ว่าคันปู่ 45 เปิดใส่เครื่องเสียงมันสิดังข้ามบ้านเด้ <laughs> เปิดเครื่องเสียงดังๆ นี่ข้ามบ้านนี่นี่ อ้าว
เอา
เรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเด้อพี่น้อง
ครับ
อ่ะ พิจารณาเอาเป็นแนวทาง เลขออกที่บางกอก คนบอกอยู่สกล อัศจรรย์ใจคนถูกรางวัลที่ 1 ด้วย ข้างล่างด้วยเว้ย
บ่ได้ยินโดนเนาะปู่เนาะ สโลแกนเนาะปู่เนาะ ครับผม
ขวัญใจ ขวัญใจ FC เนาะ
ครับ
เอาเฮงๆ รวย
ค่ะ สาธุค่ะปู่
ท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีต้นปี 2567 นะพี่น้อง
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ
บ่าวเฒ่าได้มาพ้อนะครับ ปู่ 45 อ.ต้นเศรษฐีนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ แคปหน้าจอครับ ปู่ให้ฟันให้แล้วครับ บ่ตามกระแส บ่ตามเลขดังนะพี่น้อง บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ บนวิ่ง 5 นะพี่น้องเด้อ ปู่ฟัน 2 ถ้ามาคือมาหลักหน่วยครับ 5 มาหลัก 10 นะครับ สามตัวหางเดียว 752 ครับ 52 เม็ดเดียวนะครับ ล่างวิ่ง 0 นะครับผม 05 เม็ดเดียว ตัวรองคือ 95 เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเม็ดเดียวคือ 05 นะครับ แต่ว่าล่างปู่ว่ากลับตัวไว้นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ ครับ เอาสาธุครับ กราบขอบคุณ ขอบคุณ
กราบนมัสการค่ะ
ครับผม ให้ได้โชคพี่น้อง
สาธุค่ะปู่
รวยๆ รวยๆ
ครับ
ค่ะ สาธุค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้
เพิ่นก็ได้ 28 ก็ได้ 28 เบาเซียนอุดรมา
ค่ะ
เดี๋ยวเงินมาถวายแล้วมาเปิดดวงอาจารย์นำไอ้
อ.ต้นเศรษฐี หรือว่าปู่ 45 เด้อค่ะ <coughs> วิ่งบน
อันนี้เราปู่เนาะ
โอ้ บ่ธรรมดา
752 วงกลม 52 หน่วย
99,000 มื้อนั้นเว้ย
หลักหน่วย 2 เม็ดเดียวเด้อค่ะ วิ่งล่าง 0 เม็ดเดียว เอา
บ่ติดตามยังไงเนาะ ปาดโทษ
วงกลมเม็ดเดียวคือ 05 ล่างตัวรองคือ 95 เด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
มื้อนั้นเปิดเบิ่ง